สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวมณีรัตน์ นางสวย เลขที่สิบหก ปวชสาม แผนกวิชาการท่องเที่ยว วันนี้จะมานำเสนอโครงสร้างพื้นฐานของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ และกระบวนการทางพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ อันดับแรกเรามาดูความหมายของแต่ละตัวกันนะคะ ธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ คือกระบวนการดำเนินธุรกิจโดยอาศัยเทคโนโลยีเครือข่ายที่เรียกว่าองค์การเครือข่ายรวม ส่วนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หมายถึงการทำธุรกรรมทุกรูปแบบโดยครอบคลุมถึงการซื้อขาย การบริการ การชำระเงิน การโฆษณาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ประเภทต่างๆ โดยเฉพาะเครือข่ายผ่านทางอินเทอร์เน็ต โครงสร้างพื้นฐานของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ คือองค์ประกอบหลักสำคัญด้านเทคโนโลยีพื้นฐานที่จะนำมาใช้เพื่อการพัฒนาระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ โดยแบ่งออกเป็นสี่ส่วนได้แก่ หนึ่ง ระบบเครือข่าย สอง ช่องทางการติดต่อสื่อสาร สาม การจัดรูปแบบและการเผยแพร่เนื้อหา สี่ ระบบรักษาความปลอดภัย ประเภทของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ธุรกิจกับธุรกิจ หมายถึง ธุรกิจที่มุ่งเน้นการให้บริการแก่ผู้ประกอบการ โดยอาจเป็นผู้ประกอบการในระดับเดียวกัน หรือระดับต่างกันก็ได้ เช่น ผู้ผลิตกับผู้ผลิต ผู้ผลิตกับผู้ส่งออก ผู้ผลิตกับผู้นำเข้า ผู้ผลิตกับผู้ค้าส่งและผู้ค้าปลีก ธุรกิจกับผู้บริโภค หมายถึง ธุรกิจที่เน้นบริการลูกค้าหรือผู้บริโภค เช่น การขายสินค้าอุปบริโภค ธุรกิจกับรัฐบาล หมายถึง ธุรกิจบริหารการค้าของประเทศ เพื่อเน้นการบริหารการจัดการที่ดีของรัฐบาล ผู้บริโภคกับผู้บริโภค หมายถึง ธุรกิจระหว่างผู้บริโภคกับผู้บริโภค ซึ่งเป็นการค้ารายย่อย อาทิเช่น การขายของเก่าให้กับบุคคลอื่น ๆ ผ่านทางอินเทอร์เน็ต กรอบการทำงานของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ กรอบการทำงานประกอบด้วยสี่ส่วนได้แก่ หนึ่ง การประยุกต์ใช้ สอง โครงสร้างพื้นฐาน สาม การสนับสนุน สี่ การจัดการ สุดท้ายนี้เราจะมาดูข้อดีและข้อเสียของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์กันค่ะ ข้อดี หนึ่ง สามารถเปิดดำเนินการได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง สามารถดำเนินการค้าขายได้อย่างอิสระทั่วโลก สาม ใช้ต้นทุนในการลงทุนต่ำ สี่ สามารถเข้าถึงลูกค้าที่ใช้บริการอินเทอร์เน็ตได้ง่าย ห้า ประหยัดค่าใช้จ่ายและเวลาสำหรับผู้ซื้อหรือผู้ขาย หก ไม่จำเป็นต้องเปิดร้านขายสินค้าจริงๆ และข้อเสีย คือ หนึ่ง ไม่สามารถเข้าถึงลูกค้าที่ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต สอง ขาดความเชื่อมั่นในการชำระเงินผ่านทางบัตรเครดิต สาม การดำเนินการทางด้านภาษียังไม่ชัดเจน สี่ ลูกค้าขาดความเชื่อมั่นในด้านคุณภาพของสินค้า เนื่องจากไม่สามารถจับต้องได้ และ ห้า นโยบายเกี่ยวกับกฎเกณฑ์และมาตรฐานต่างๆ ยังไม่สอดคล้องและเหมาะสม ขอบคุณค่ะ